ปกติแล้วไม่ว่าใครจะต้องผ่าตัดอะไรก็ตามแต่คนไข้จะเกิดความกังวลและความกลัวเพราะเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรคที่ไม่ใช่มะเร็งเนี่ยรักษาเสร็จแล้วก็จบส่วนมะเร็งเนี่ยสิ่งที่เรากลัวกันคือว่าเมื่อรักษาแล้วเรากลัวจะตาย ผมนายแพทย์สุภชัยเรืองแก้วมณีนะครับเป็นหมอเฉพาะทางทางด้านมะเร็งสูตินรีเวชโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับผมมะเร็งของทางนรีเวชเนี่ยถือเป็นมะเร็งที่มีความสำคัญอายุของคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย น้อยลงกว่าเดิม นะครับบางคนเนี่ยเราก็จะพบว่ายังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์อยู่บางคนยังไม่มีลูกเลยสังคมเราก็เปลี่ยนไปแต่งงานอายุเยอะขึ้นมีลูกช้าลงอะไรอย่างนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกมะเร็งรังไข่นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็ยังเป็นมะเร็งที่พบได้เป็นอันดับสามนะครับในประเทศไทยเราอยู่ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องเป็นมะเร็งที่เราต้องให้ความสำคัญ ก็ในกรณีของมะเร็งกับไม่เป็นมะเร็งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรคที่ไม่ใช่มะเร็งเนี่ยรักษาเสร็จแล้วก็จบ ส่วนมะเร็งเนี่ยสิ่งที่เรากลัวกันสิ่งที่เรากังวลกันก็คือว่าเมื่อรักษาแล้วเรากลัวจะตายสองที่เรากลัวเรากลัวว่ารักษาไปแล้ว มันจะกลับมาอีกนะครับแต่มันก็จะมีปัจจุบันมันก็มีการรักษาอื่นๆที่สามารถที่จะรักษาคนไข้ให้หายขาดจากโรคได้หลักๆของการรักษามะเร็งแทบทุกชนิดเลยก็คือเรื่องของการผ่าตัดนำมาก่อน นะครับวิธีอื่นๆตามมาก็มีเรื่องของการให้ยาเคมีบำบัดมีเรื่องของการฉายแสงเป็นต้นถ้าในกรณีของมะเร็งทางนรีเวชเนี่ยก็ต้องแยกตัวแต่ละโรคไปก่อนถ้าในประเทศที่พัฒนาแล้วมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเริ่มลดลงปัจจุบันมะเร็งปากมดลูกของเราก็เริ่มลดลงแล้ว มะเร็งที่ขึ้นตามมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ย เราสามารถที่จะผ่าตัดได้เฉพาะในกรณีที่เป็นคนไข้เป็นระยะต้นเท่านั้น นะครับระยะที่สูงกว่านั้นเนี่ยระยะที่มากกว่าระยะที่หนึ่งที่สองไปแล้วเนี่ยก็จำเป็นต้องรับการรักษาด้วยการฉายแสงเป็นหลัก นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกก็จะเป็นเรื่องของการผ่าตัดเป็นหลักนะครับรวมถึงมะเร็งรังไข่ด้วย ในกระบวนการรักษาคนไข้หนึ่งคนที่เป็นมะเร็งนะครับเมื่อคนไข้เข้ามาหาเราเนี่ยเราก็จะมีการตรวจ หาค้นหาการกระจายของโรคนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการใช้การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับหรือการตรวจเพทสแกนนะครับเพื่อดูว่าตัวโรคนี่มีการกระจายไปมากน้อยแค่ไหน นะครับในกรณีที่ตัวโรคอยู่ในระยะต้นนะครับผมทางเราเนี่ยก็จะทำการเรื่องของการผ่าตัด ประเด็นสำคัญในการผ่าตัดในส่วนของที่เป็นมะเร็งนะครับ ก็คือว่าจะต้องมีการผ่าตัดเนี่ยให้ตัวโรคเนี่ยออกไปทั้งหมด ไม่ให้เหลือตัวโรคเลย สมัยก่อนเนี่ยยังบอกว่าเออถ้าเหลือตัวโรคสักหนึ่งเซนก็ถือว่าเป็นพยากรณ์โรคที่ดีแล้ว ณ ปัจจุบันเนี่ยคือต้องไม่เหลือเลย ในทุกๆเคสของเราเนี่ยเราก็จะดูตัวโรคเป็นหลักนะครับ ดูรอยโรคของคนไข้ซึ่งเราจะค้นหาก่อน แล้วก็รักษาร่วมกันเป็นทีมนะครับ ทั้งเรื่องของหมอศัลยกรรม หมอทางนรีเวชนะครับ หรือว่ารวมถึงหมอทางยาให้ยาเคมีบำบัดด้วย ขึ้นอยู่กับว่าตัวโรคเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เช่นถ้าเกาะที่ลำไส้คุณหมอลำไส้ต้องเข้ามา ถ้าเกิดเกาะไปที่ตับ หมอตับต้องเข้ามาด้วย ต้องสามารถที่จะตัดตัวนี้ออกได้ เมื่อโรคมะเร็งแตกต่างจากโรคอื่นตรงที่ว่ามันสามารถจะกลับมาเป็นซ้ำได้ การรักษาที่ดีที่สุดนะครับ เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่มีการศึกษารองรับว่าสามารถรักษาคนไข้แล้วมีโอกาสที่จะอยู่รอดได้นานที่สุด ของเราเนี่ยเราก็สามารถที่ทำเป็นเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก หรือเป็นมะเร็งรังไข่ก็ตาม ที่เราเลือกในการผ่าตัดผ่านกล้องมารักษาคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยเนื่องจากว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะมีความแตกต่างจากคนไข้ที่ไม่ใช่มะเร็งอยู่นิดหน่อย ตรงที่ว่าเมื่อเราผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยในบางรายเนี่ยอาจจะต้องมีการรักษาต่อเนื่องนะครับ เช่นการรับยาเคมีบำบัดต่อ หรือว่าเป็นการฉายแสงต่อนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาเวลาที่การฟื้นตัวที่ค่อนข้างเร็ว ดังนั้นแผลที่ใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการที่ซ่อมแซมแผลให้หายสนิทนานกว่านะครับ เมื่อแผลของเราเล็กเนี่ยการฟื้นตัวก็จะเร็วนะครับ ทำให้เราเลือกที่จะใช้การผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยเข้ามารักษาคนไข้เพื่อให้คนไข้ฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็สามารถรับการรักษาต่อเนื่องได้อย่างทันเวลาครับ ในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดในส่วนของที่เป็นมะเร็ง หรือไม่ใช่มะเร็งก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับผมการดูแลหลังการผ่าตัดเหมือนกัน ถ้าเรารักษาด้วยการเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้อง นะครับ ก็ไม่ได้ต้องดูแลอะไรมาก เพราะปกติแล้วเนี่ย หลังจากคนไข้ผ่าตัดเสร็จวันรุ่งขึ้นเนี่ยคนไข้อาจจะมีอาการเจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เยอะแยะ พอวันที่สามที่จะได้กลับบ้านเนี่ยคนไข้ก็สามารถเดินเหินกลับบ้านเองได้และช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างแล้ว จากนั้นเนี่ยก็ทุกทุกมะเร็งเลยก็จะต้องมีการตรวจติดตาม นะครับ ก็มีการตรวจติดตามทุกสามเดือนนะครับ ดูว่าคนไข้เนี่ยมีความผิดปกติอะไรไหมมีรอยโรคตรงไหนที่จะกลับมาหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยเป็นเวลาสองปี หลังจากนั้นเราก็จะนัดห่างขึ้นฮะเป็นหกเดือนนะครับ จนครบห้าปี จากนั้นก็ต้องตรวจทุกปีไปตลอดชีวิตครับผม เราก็จะมีการเฝ้าระวังคนไข้จนตลอดแหละครับ จริงๆเรายังมีวิธีการรักษามะเร็งที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับก็จะเป็นเรื่องของการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยเข้าไปในช่องท้องคนไข้เลยโดยตรงต้องเป็นกลุ่มคนที่ตัวโรคเนี่ยเป็นค่อนข้างจะเยอะ นะครับมีรอยโรคกระจายอยู่ในช่องท้องเยอะมากปกติแล้วยาเคมีบำบัดเนี่ยก็จะเหมือนน้ำเกลือหรือว่าเป็นรูปแบบของยากินนะครับอันนี้เนี่ยเราพอเราผ่าตัดเสร็จปุ๊บเรายกตัวมะเร็งออกไปทั้งหมดแล้วนะครับเราก็ใส่ยาเคมีที่มีอุณหภูมิสูงเข้าไปในช่องท้องเพื่อทำให้การดูดซึมของยาเคมีเนี่ยตรงกับอวัยวะ เลยโดยตรงทำให้ผลการรักษาเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยข้อดีคือเราเชื่อว่าการที่เราให้ตัวยาเนี่ยดูดซึมเข้าไปในตัวบริเวณที่เป็นรอยโรคโดยตรงไม่ต้องผ่านเส้นเลือดไม่ต้องเข้ากระแสเลือดเนี่ยตัวยาจะเข้าไปในตัวโรคโดยตรงทำให้เซลล์ตรงนั้นเนี่ยตายทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะมีการซ่อนอยู่รอดอยู่กลับมาเป็นซ้ำได้อีกก็จะน้อยลงผลข้างเคียงไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโดยปกติแล้วเนี่ย การให้ยาเคมีบำบัดอาจจะมีเรื่องของผมร่วงเรื่องของการกดเม็ดเลือดอะไรพวกนี้นะครับการให้ยาทางช่องท้องเนี่ยสุดท้ายมันก็คือดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดในกระแสเลือดของเราเหมือนกันทำให้มีผลข้างเคียงที่ไม่ค่อยแตกต่างกันแต่ว่าข้อจำกัดก็คือว่าเราจะต้องสามารถตัดออกให้ได้ทั้งหมด นะครับในส่วนในรอยโรคท้องท้องทั้งหมดนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีเหลืออยู่เนี่ยขนาดที่เรายอมรับได้ก็คือต้องไม่เกินห้ามิล เรารักษาจนหายแล้วนะครับแต่ตัวมะเร็งเนี่ยโรคที่มัน ที่เราเรียกว่าเป็นมะเร็งเนี่ยก็คือความสามารถเขาคือสามารถจะกลับมาได้อีกสิ่งที่เราทำได้เนี่ยในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการกลับเป็นซ้ำที่เยอะๆนะครับก็คือเราก็ต้องมาตรวจตามนัด นะครับเพื่อคัดกรองว่าตอนนี้มีรอยโรคอะไรที่เราสงสัยว่าจะกลับมาแล้วหรือยัง นะครับผมตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะเฝ้าระวังไม่ให้ตัวโรคเป็นมากครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับระยะของโรคด้วยระยะของโรคมันก็ต้องไม่เยอะนะครับเราถึงจะสามารถที่จะ รักษาโดยที่ยังสามารถจะเก็บเรื่องของความสามารถในการตั้งครรภ์ของคนไข้ไว้ได้นะครับอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นต้องเริ่มจากการตรวจก่อน คนไข้เนี่ยก็ควรที่จะต้องมาตรวจเป็นประจำเพื่อให้เราสามารถ ค้นหาตัวโรคตั้งแต่ระยะต้นๆได้ ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับก็แนะนำให้สุภาพสตรีทุกคนที่อายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเข้ารับการตรวจภายในนะครับและเมื่อได้รับการตรวจภายในแล้วเนี่ยเจอความผิดปกติเราก็สามารถที่จะตรวจอัลตราซาวด์ดูว่าลักษณะของรอยโรคภายในของมดลูกของรังไข่เป็นยังไงด้วยโดยทั่วไปเราจะตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งปากมดลูกอยู่แล้วนะครับหรือว่าได้ยินกันบ่อยๆก็เป็นแปปสเมียร์หรือว่าเป็นการตรวจหาเชื้อไวรัส เอช พี วี นะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นการตรวจคัดกรองเพื่อหาระยะก่อน โรคมะเร็งนะครับของมะเร็งปากมดลูกก็จะมีการตรวจตัวมดลูกกับรังไข่ด้วยถ้าเกิดพบว่าสงสัยว่ามีความผิดปกติหรือคนไข้มีอาการอื่นๆเช่นปวดประจำเดือนอะไรเข้ามาด้วยเนี่ยเราก็จะทำอัลตราซาวด์เพื่อดูรอยโรคต่างๆด้วย ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการตรวจยีนตรวจดูเรื่องของกรรมพันธุ์รวมถึงการใช้ยารักษาในกลุ่มที่เป็นยามุ่งเป้าหรือว่าเป็นยาที่เป็นกลุ่มยากลุ่มกลุ่มใช้ภูมิคุ้มกันรักษา นะครับผมตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้ผลการรักษาของเราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมณปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยพัฒนามากกว่าเมื่อก่อนมากนะครับผมรวมถึงเรื่องของการทำผ่าตัดผ่านกล้องด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดผ่านกล้องแบบหลาย port แบบ port เดียวนะครับผมหรือว่าเป็นการผ่าตัดทางช่องทางธรรมชาติเช่นผ่าตัดผ่านทางช่องคลอด รวมถึงการใช้ หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับทุกวิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยให้คนไข้เนี่ยได้รับการผ่าตัดอย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ทำให้ระยะเวลาในการฟื้นตัวคนไข้เนี่ยเร็วขึ้นกว่าเดิม